ชาวบ้านผู้มีรายได้น้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากว่า 50 ครอบครัว รวมตัวกันพูดคุยเพื่อหาแนวทางติดตามการจัดสรรที่ดินตามนโยบายของรัฐบาล พวกเขารวมตัวกันในนามภาคประชาชนของนายสุพัฒน์ สังคำรับหน้าที่เป็นประธานกลุ่มนำสมาชิกขึ้นทะเบียนขอที่ดินอาศัยทำกินสำหรับผู้มีรายได้น้อยตามข้อกำหนด และพวกเขารอการจัดสรรที่ดินมานานเกือบ 8 ปี พวกเขายอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยได้รับการจัดสรรที่ดินสำหรับอยู่อาศัยและทำกินมาก่อน แต่พบว่าเป็นพื้นที่สีแดงจึงรู้สึกไม่ปลอดภัย รวมทั้งมีปัญหาจัดสรรคนเข้าพื้นที่ด้วย
ในขณะที่การรอพื้นที่ที่เขายึดไว้ มันมีอีกบุคคลจำนวนหนึ่งเช่นผู้ใหญ่บ้าน พอสมมติว่ากยศหมู่ห้าคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกเดี๋ยวไม่ได้ผมต้องรอสมาชิกกับผม ที่มีเต็มก่อน พอเต็มเสร็จที่เหลือเขาจะบอกเราว่าเนี่ยเหลือตรงนั้นแหละบนกวนเอาไหม เนี่ยคือปัญหา
ล่าสุดพวกเขาจึงเข้าหารือกับเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสงขลาเพื่อร่วมหาทางออก โดยใช้วิธีจัดหาที่ดินเอกชน เพื่อให้รัฐรับซื้อที่ดินและนำมาจัดสรรให้ผู้มีรายได้น้อยที่ขึ้นทะเบียน แต่ยังคงอยู่ในกระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการทำให้พวกเขากังวลว่าหากล่าช้าจนรัฐบาลหมดวาระจะทำให้ต้องเริ่มกระบวนการใหม่
เราเสียโอกาสอย่างเดียวว่า นโยบายนี้เป็นนโยบายของทางรัฐบาล ลงมาถึงหน่วยงานท้องถิ่นเมื่อก่อนน้องหน่วยงานท้องถิ่นไม่รับรู้ไม่รับทราบพอหน่วยงานท้องถิ่นรับรู้รับทราบแต่ข้างบนเจ้ย เนี่ยคือปัญหา
วันตนาแก้วชื่นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มพาไปดูอาคารชั้นครึ่งบ้านเช่าของเธอซึ่งอาศัยอยู่กับครอบครัวของลูกสาวมีสมาชิกรวม 5 คนแบ่งพื้นที่ใช้สอยสำหรับทำงานและพักผ่อน แต่ละเดือนจ่ายค่าเช่า 2,500 บาท นโยบายจัดสรรที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยของภาครัฐจึงเป็นความหวังของเธอ
เราก็อยากจะได้ที่ทำหมากินไว้ให้ลูกหลานสืบไปไง ก็อยากให้ลูกหลานได้อยู่ในที่แล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองไม่ต้องเช่าอยู่แล้วก็ปลูกกระต๊อบหลังเล็กๆก็ช่วยกันทำมาหากินให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานต่อไป
ไม่ต่างจากสมศรีสอนแผลงที่อาศัยในบ้านเช่าเดือนละ 3,000 บาท อยู่อาศัยกับพี่สาวและน้องชาย พยายามจัดสรรพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน กลางวันใช้เป็นพื้นที่นั่งเล่น ส่วนกลางคืนเป็นที่นอน และใช้พื้นที่นอกบ้านเพียงเล็กน้อยสำหรับปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย หากได้รับที่ดินทำกินตามที่รัฐจัดสรร เธอก็หวังว่าจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก็ถ้าได้ก็คือย้ายอะน้องจากที่ที่ว่าเราเช่าบ้านอยู่แต่เราได้เป็นที่ของตัวเอง ใช่ไหมเราได้เป็นที่ของตัวเองเราก็ทำงานที่ว่าเราหาเช้ากินค่ำอยู่ส่วนคนที่บ้านที่ว่าไปทำงานไม่ได้เขาก็จะได้ทำงานแถวแถวบ้านอย่างเช่นปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่เราก็ได้รายได้เสริม
ด้านสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสงขลาชี้แจงว่าการจัดสรรที่ดินตามที่ชาวบ้านเสนอให้รัฐรับซื้อยังคงอยู่ในกระบวนการต้องได้รับการรับรองซึ่งเป็นมติจากคณะกรรมการที่มีตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องมากกว่า 10 แห่ง โดยที่ผ่านมาพบว่าที่ดินที่เสนอมาราคาสูงกว่าราคาประเมินทำให้ไม่ผ่านมติที่ประชุมจึงจำเป็นต้องจัดหาที่ดินอื่นและนำเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้ง สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนขอให้สปก.สงขลาจัดสรรที่ดินให้มีกว่า 2,500 คน ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน